สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นยอดฮิตกันหน่อยนะครับ คือเรียนกฎหมายนี่ต้องท่องจำเยอะจริงไหมครับ เห็นผู้เขียนบทความที่เราจะคุยกันวันนี้พศเฉลิมวุฒิสารกิจ ท่านบอกว่าเจอคำถามนี้บ่อยมาก
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยจริง ๆ ค่ะ แต่ก็น่าคิดนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วการเรียนรู้อะไรก็ตาม มันก็ต้องใช้ความจำทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเลขวิทย์ หรือแม้แต่ทำกับข้าว
อ๋อครับครับ ต้องจำสูตรจำขั้นก่อน
ใช่ค่ะ กฎหมายก็เหมือนกัน แต่ประเด็นหลักๆ ที่คนเรียนกฎหมายเจอกันเยอะๆ เนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าต้องจำเยอะนะคะ แต่มันคือปัญหาจำไม่ได้มากกว่า
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเรียนไปแล้วลืม อ่านแล้วลืม ฟังอาจารย์สอนก็ลืม
ใช่ใช่ค่ะ เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันว่าบทความนี้เขามีเทคนิคอะไรมาแนะนำบ้าง ที่อาจจะช่วยให้การจำมันดีขึ้นได้
น่าสนใจมากครับ เทคนิคแรกที่บทความพูดถึงนี่ ผมว่าแปลกดีนิดหน่อย คือเขาบอกว่าอย่าพยายามไปสั่งสมองให้จำ
ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะขัดขัดกับที่เราคิดเนอะว่าต้องตั้งใจต้องพยายามจำมากๆ แต่บทความเขาบอกว่าสมองเราเนี่ยมันจะจำได้ดีกว่า ถ้าได้รับข้อมูลนั้นซ้ำๆบ่อย
ซ้ำๆบ่อย
ๆ ค่ะ คือการได้ยินบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ หรือพูดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆ เหมือนเป็นการย้ำข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆนะคะ มันจะจำได้เองตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปบังคับมันมาก
ๆ อ๋อ เหมือนที่ผู้เขียนยกตัวอย่างว่าเคยท่องมาตราเดิมซ้ำไปซ้ำมาตั้ง 20 รอบแบบนี้ ก็คือการทบทวนซ้ำๆนี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การทบทวนซ้ำๆเนี่ยสำคัญมาก
แล้วมันต่างจากการแค่อ่านผ่านๆหลาย ๆ รอบไหมครับ
ต่างค่ะ การทบทวนแบบตั้งใจ คือเราใส่ข้อมูลเดิมเข้าไปในสมองอย่างสม่ำเสมอ มันจะช่วยข้อมูลฝังแน่นขึ้น แต่การทบทวนมันจะ work สุดๆ ก็ต่อเมื่อเราใช้ร่วมกับเทคนิคต่อไปค่ะ คือต้องเข้าใจเรื่องนั้นจริง ๆ ด้วย
ประเด็นเรื่องความเข้าใจนี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจท่องไปเป็นนกแก้วนกขุนทอง พอเจอข้อสอบพลิกแพลงหน่อยก็อาจจะไปไม่เป็นเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ กฎหมายมันเป็นศาสตร์ที่แบบมีเหตุมีผล มีตรรกะของมัน ถ้าเราเข้าใจว่าทำไมกฎหมายถึงบัญญัติแบบนี้ เหตุผลเบื้องหลังคืออะไร เจตนารมณ์คืออะไร
ครับครับ
พอเราเข้าใจแก่นของมันแล้วเนี่ย บางทีเราแทบต้องไม่ต้องท่องเป๊ะๆเลยก็ได้ค่ะ เพราะเราจำความหมายกับหลักการได้ มันเอาไปปรับใช้ได้กว้างกว่า
อ๋อ คือถ้าเน้นเข้าใจก็อาจจะลดภาระการท่องจำแบบคำต่อคำลงไปได้เยอะเลย แล้วเทคนิคต่อไปล่ะครับ
เทคนิคที่ 3 ค่ะ คือการสรุปแล้วก็จดบันทึก
สรุปแล้วจด
ค่ะ คือการสรุปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ย่อความนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่เราต้องแบบประมวลผลข้อมูลในหัวเราเอง กลั่นกรองออกมาให้เหลือแต่ใจความสำคัญจริง ๆ ด้วยภาษาของเรา
เหมือนเป็นการเช็คความเข้าใจตัวเองไปในตัวเลยนะครับ แล้วการจดบันทึกล่ะครับ มันช่วยเสริมยังไงต่างจากกลับไปอ่านตำราซ้ำๆไหมครับ
การจดโน้ตที่เราสรุปเองเนี่ยมันเหมือนเราสร้างแหล่งอ้างอิงส่วนตัวขึ้นมาค่ะ มันกระชับแล้วก็เป็นภาษาที่เราเข้าใจง่าย เหมาะมากเวลาจะกลับมาทบทวนเร็วๆ
ครับ
ในบทความเขามีวิธีทดสอบง่าย ๆ ด้วยนะคะ คือลองให้เพื่อนอ่านโน้ตสรุปของเราดู ถ้าเพื่อนอ่านแล้วเข้าใจ เออ แสดงว่าเราสรุปได้ดีเข้าใจประเด็นนั้นจริง ๆ ซึ่งมันต่างจากการอ่านตำราซ้ำเฉยๆ ที่อาจจะไม่ได้กระตุ้นให้เราคิดประมวลผลเท่ากับการสรุปเองค่ะ
น่าสนใจครับ เหมือนสร้างเครื่องมือช่วยจำเฉพาะตัวเลย มาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เน้นการลงมือทำ learning by doing ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ learning by doing อันนี้คือเปลี่ยนความรู้ที่เราอ่านมา ให้กลายเป็นประสบการณ์จริง ๆ ของเราเลย
ประสบการณ์
ค่ะ พอเราได้ลงมือทำความรู้นั้นมันจะฝังในความจำเราได้นานกว่าเดิมมาก เพราะมันเชื่อมโยงกับการกระทำความรู้สึก อย่างในกฎหมายเนี่ย สมมติเราเรียนเรื่ององค์ประกอบคำฟ้อง
ครับครับ ที่ต้องมีในเอกสารฟ้องคดีแพ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แทนที่เราจะท่องเป็น list ว่ามีอะไรบ้าง ลองไปฝึกร่างคำฟ้องจริง ๆ ดูเลย การได้ลงมือทำแบบเนี้ย มันจะทำให้เราจำได้แม่นเลยว่า อ๋อ ส่วนนี้ต้องใส่ตรงนี้ ส่วนนั้นต้องเชื่อมโยงกับส่วนนี้ยังไง มันเห็นภาพรวมตอนใช้งานจริงค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนเราเรียนทำอาหาร อ่านสูตรอย่างเดียวไม่พอ ต้องลองลงมือทำเองจริง ๆ ถึงจะจำขั้นตอนจำเคล็ดลับได้ดีขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แน่นอนว่าเทคนิคที่ว่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ยังมีวิธีอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลยที่อาจจะเหมาะกับแต่ละคนต่างกันไป
จริงครับสำคัญคือต้องลองเอาไปปรับใช้ดูว่าวิธีไหนเข้ากับสไตล์การเรียนรู้ของเราที่สุด อาจจะลองผสมผสานหลาย ๆ วิธีดูก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้ผมมีประเด็นอยากชวนให้ลองคิดตามกันต่อนิดนึงครับ
ค่ะ ประเด็นไหนคะ
คือนอกจากจะเลือกใช้เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งแล้วเนี่ย ลองคิดดูว่าถ้าเราเอาเทคนิคต่างๆ มาผสมผสานกันอย่างมีกลยุทธ์ล่ะครับ เช่นใช้ความเข้าใจเป็นพื้นฐาน แล้วเสริมด้วยการลงมือปฏิบัติ หรือว่าสรุปประเด็นสำคัญแล้วเอากลับมาทบทวนซ้ำๆบ่อยๆ
อืม ค่ะ
การออกแบบสูตรการเรียนรู้เฉพาะตัวแบบนี้ มันจะสร้างวิธีการจำที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในแบบของเราเองได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับสำหรับการเรียนรู้ให้ประสบความสำเร็จในระยะยาว